สบายดีสบายดีนักเรียนอ่าสั้นประสงทุกๆุกคนเนาะมือนี่สักคูเพิ่มวิชาหัดเขียนถ้วยเข้าไปเนาะอ่าบทเขียนถ้วยเนาะกูจะให้พวกหลานอ่าแนะนำพวกหลานมาเขียนสิปึ้มเนาะมือนี้วันอังคารที่19เดือนตุลาเดือน10ปี2อ2พวิชซาหัดเขียนถ้วยข้อหนึ่งจงเลือกคำที่ถูกต้องเขียนออกมาตัวอย่าง บ่วงอ่าบ่วงคำใดถืกเนาะระวังบ่วงตัวนี้เนาะกับตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้อ่าสกุลงวงวัถืกอ่าเขาก็เขียนว่าตัวนี้เนอะถืกเนาะเลือกเอาตัวนี้เนาะต่อไปบีบอ่าคำใดถืกบีบเนาะบีบคำใดถืกเนาะระวังตัวนี้กับตัวนี้อ่าเขาก็เขียนใส่เอาเอาเลือกเอาตัวที่ถึกเด้อเกลืออ่าเกลือเกลือกิบเนาะเกลือปรุงแตงเนาะคำใดถืกเนาะอ่าสังเกตเบื้องเกลือเกลือเนาะ ต่อไปวันนี้สิ้นดิบสิ้นดิบคำใดทึกเนอะอาะเลือกมาเนาะต่อไปก้อนหินก้อนหินคำว่าก้อนหินคำใดทึกเนอะอาะระวังก้อนหินตัวนี้กับตัวนี้เนาะต่อไปสามาสามพักสามไซพักเลือกเอาเนาะคำใดทึกมาสาซนี่ต่อไปข้ามทาง ระวังตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดทืกมาเขียนใจเนาะต่อไปสะอาดสะอาดคำใดทืกเขียนใจเนาะต่อไปซีมอาหารซีมอาหารคำใดทืกเนาะเลือกใส่ต่อไปหิวเขา้าหิวเขาใสใส้าคำใดทืกเลือกใส่เนาะระวังสองคำนี้หิวเขาใสใส้าคำใดทืกเนาะตา่อไปกินกิน กินคำใดที่หยกเนาะเลือกติ่งเนะาะมาตึงใส่เนาะอ่ะเบิร์เท่านี้สำหรับเขียนถวยของเฮาเอาไว้ไปตัวคลิปหน้าบ๊ายบาย